สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็งอกถั่วแล้วก็สิมาเตรียมเด็ดจ้ะพี่น้อง ยายก็สิมาเด็ดหางออก เอาไว้แต่เฮ็ดกับข้าวกินจ้ะพี่น้อง ไว้แต่กินกับส้มตำก็ได้จ้าพี่น้อง งามงาม งอกแล้วก็เฮ็ดหลายรอบแล้วพี่น้อง ก็เลยบ่งอกให้พี่น้องเบิ่งวิธีงอกก็บ่ยากเด้อพี่น้อง ก็แช่ถั่วไว้ อย่างต่ำก็ ห้าหกชั่วโมง เฮ็ดหลายรอบแล้วพี่น้องก็ภูมิปัญญาบ้านเฮาแล้วก็ ก็สิรู้แหน่ซุคนอยู่ดอกเนาะจ้า แต่ว่ายายมื้อนี้ยายงอกแล้วยายก็สิมาเด็ดรากให้พี่น้องเบิ่ง สวยๆงามๆจ้าพี่น้อง วิธีเด็ดก็เอาเอารากมันออกจั่งซี้จ้ะพี่น้อง แล้วแต่คนมักบางคนเพิ่นก็สิกินเทิงรากมัน แต่ว่ายายบ่มักกินจ้ะพี่น้อง ก็สิมาเด็ด เอารากมันออกจ้า เพราะว่ายายงอกแบบอั่นใส่อั่นกระดาษเช็ดชู่แหมพี่น้องรากมันยาว ก็เลยสิมาเด็ดออก มาเบิ่งกันจ้ะพี่น้อง เด็ดแล้วจ้ะพี่น้อง เนี่ยเด็ดแล้วจ้า สวยบ่จ้ะพี่น้อง เนี่ยได้เด็ดแล้ว นั่งเด็ดตัวสิแล้วพี่น้องเอ้ย ก็ค่อยๆเก็บเด็ดเทละ เด็ดเทละอันบ่เป็นหยัง ความอดทนหลายอยู่จ้ะพี่น้อง บางอย่างก็บ่ทนจ้ะแต่ว่าเด็ดอันนี้ทนทนจ้ะพี่น้อง มันบ่ต้อง มันสิเจ็บ เด็ดออกแล้วมันก็สิเก็บถนอม ไว้ได้โดนจ้ะพี่น้อง เก็บไว้เป็นอาทิตย์ก็บ่เสียจ้ะ บ่ต้องล้างแหมเนี่ย บ่ต้องเอาน้ำใส่เราก็ดัดตัดรากมันออกบางเทื่อก็ตัดรากออกเวลาเรางอกเราก็ตัด ตัดใต้แผงเราน่ะจ้ะพี่น้องก็เอารากมันออกอันนี้แต่ว่ายายบ่ตัดใต้แผง ก็เลยมาเด็ดเอาจ้าพี่น้องก็เลยเอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งจ้า สวยๆจ้าพี่น้อง งามบ่ ขอบคุณนะคะป้าทุเรียน channel อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ยายแหน่เด้อจ้าขอบคุณค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้า